Grading และ staging ของ tumors เมื่อเราพูดถึงเนื้องอกโดยเฉพาะกลุ่ม malignant neoplasm นอกจากการวินิจฉัยที่ถูกต้องแล้ว แพทย์ผู้รักษาจำเป็นต้องทราบข้อมูลสำคัญของ tumor นั้นอีก สอง ประการครับ คือ เกรดและ stage โดยเกรดจะกำหนดจาก biological nature ของ tumor ส่วน stage นั้นกำหนดจาก extent หรือขอบเขตของ cancer ในตัวผู้ป่วย ว่ามีขนาดเท่าไหร่และกระจายไปมากแค่ไหนแล้วนะครับ ถามว่าเกรดและ stage มีประโยชน์อย่างไร คือข้อมูลทั้งสองอย่างเนี้ยใช้ในการพยากรณ์โรคครับ เช่น โอกาสการเสียชีวิต หรืออัตราการรอดชีพ หรือสามารถบ่งชี้ประสิทธิภาพของการรักษา เพื่อให้แพทย์ตัดสินใจเลือกวิธีการรักษาได้เหมาะสม ผมตั้งใจทำ box นี้มันวางค่อนมาทาง staging นะครับ เพราะเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ย stage จะมีอิทธิพลหรือมีความสำคัญต่อการดูแลผู้ป่วยเนี่ยมากกว่าเกรด การ grading tumor เนี่ยเป็นหน้าที่ของพยาธิแพทย์ เพราะมีแต่พวกเราที่train พยาธิวิทยากายวิภาคเท่านั้นนะครับที่ดู เอช แอนด์ อี เป็น การให้เกรดเนี่ยจะพิจารณาจาก degree of differentiation ของ tumor cells เป็นหลัก หรือ tumor cell นั้นน่ะมีความเหมือนหรือคล้ายคลึง normal cells ทางด้าน morphology และ function มากน้อยแค่ไหน ซึ่ง tumor ต่างชนิดกันก็จะมี criteria ในการให้เกรดไม่เหมือนกัน โดยทั่วไป tumor แต่ละชนิดจะถูกแบ่งออกเป็น สองถึงสี่ เกรดนะ ยกตัวอย่างเช่น adenocarcinoma หลายชนิดเนี่ยจะมี grading system เป็น well moderately แล้วก็ poorly differentiated หรือ urothelial carcinoma จะแบ่งเป็น low grade และ high grade ซึ่งพวกที่เป็น poorly differentiated หรือ high grade เนี่ยมักจะมีพฤติกรรมก้าวร้าวหรือดุร้ายกว่าเป็นต้น ทีนี้มาดู stage หรือภาษาไทยเรียกว่าระยะของมะเร็งนะครับกำหนดจาก extent ของ spread ของเนื้องอก โดยใช้ข้อมูลทางคลินิก รังสีวิทยา พยาธิวิทยา หรืออื่นๆมาประกอบกัน ซึ่ง staging system ที่นิยมใช้กันมากที่สุดสำหรับ solid tumor คือ TNM stage นะครับ หรือ TNM staging system โดยจะพิจารณาตัวแปร สาม ตัวคือ หนึ่ง ขนาดของก้อนมะเร็ง หรือขอบเขตการลุกลามภายในอวัยวะที่มะเร็งนั้นกำเนิดขึ้นมา ย่อเป็นตัว T นะครับ มาจากคำว่า tumor สอง การแพร่กระจายไป lymph node บริเวณใกล้ๆกับมะเร็งนะครับหรือตัว N ย่อมาจาก node สาม การมีหรือไม่มี metastasis ไปยังอวัยวะที่อยู่ไกลออกไป แทนด้วยตัว M ย่อมาจาก metastasis ทั้งนี้เมื่อระบุ T N M ได้ครบหมดแล้วนะเราจะนำตัวแปรเหล่านี้ไปเข้าตาราง staging อันซับซ้อน ซึ่งแต่ละ cancer ก็จะมีรายละเอียดไม่เหมือนกัน อย่างไรก็ตามในบรรดาตัวแปรทั้ง สาม ตัวนะครับ ตัวที่มีอิทธิพลสูงสุดคือตัว M หรือ metastasis เมื่อใดก็ตามผู้ป่วยมี distant metastasis เนี่ยเขาจะถูกจัดอยู่ใน stage สี่ หรือที่เรามักได้ยินในละครว่ามะเร็งระยะสุดท้ายนะครับ ซึ่งมีพยากรณ์โรคแย่ที่สุด